สวัสดีจ้าน้อนๆเจอกันอีกแล้วนะกับพี่วาร์ปพาปั่นนะ วันนี้ Fortune Gem ยังอยู่กับเรานะ กลับมาล้างแค้นเมื่อวานนี้เละตุ้มเป๊ะนะ เมื่อวานนี้คูณสิบห้าออกครั้งเดียวแต่วันนี้ วันนี้มั่นใจ มั่นใจเหลือเกินว่าวันนี้ต้องได้นะ มั่นใจ ก็เลยกลับมากับ Fortune Gem อีกครั้งหนึ่งนะ จะเจ๊งสองวันติดจะเป็นไปได้หรือเปล่า หรือว่าวันนี้จะบวกแบบถล่มทลายนะ ก็มาติดตามกัน ก็ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้พี่วาร์ปพาปั่นให้ด้วยนะ ใครอยากเล่นก็ตามลิงก์มาอยู่ใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างนะ คลิกลิงก์เข้ามาเลยนะ มีช่องทางให้คลิกเพียบเลย ก็ สิบห้า บาท อย่าลืมกดเดิมพันตรงนี้ด้วยนะ อะไรล่ะ เดิมพันตรงนี้ด้วยนะ เดิมพันพิเศษอะสำคัญนะ ก็ไปเลย ลุย ต้องได้นะ วันนี้มั่นใจสุดๆ คูณสิบห้าต้องมารัวๆ คูณสาม หกสิบบาทแรกมา ไป ต่อ พกมาหนึ่งพันนะเมื่อกี้นะ คูณสอง หกสิบสี่ ทำไมน้อยจังวะ คูณสองคูณสามมาละ ต่อไปคูณห้าคูณสิบคูณสิบห้าต้องมาตามสเต็ปนะ โอ้โห สวย คูณสิบห้ามาเพื่อน สวยๆเลย คูณสิบ เก้าสิบคูณสิบ เก้าร้อยเพื่อน สล็อตแตกไปดี สล็อตแตก หยุดเลย หยุดก่อน หยุดก่อน แตกแล้วออกนะ ใครจะอยู่ก็อยู่ กูไม่อยู่นะ กูจะอยู่ <laughs> มาด้วยความรวดเร็ว ไปด้วยความรวดเร็วนะคลิปนี้นะ หาได้ที่ไหนอะ หาได้ที่ไหนอะ คูณสิบมาอย่างรวดเร็วนะเนี่ย ถึงบอกนะ แนะนำให้เล่นเกม Fortune Gem เพราะว่ามัน มันมาเร็วแล้วมันได้เร็วจริงๆนะ เก้าร้อย บาท ภายใน สอง นาทีนะ โอ้โห อย่างเท่นะวันนี้ กำไร แปดร้อย หน่อๆ ออกดีครับ รออะไรเรา โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับกำลังใจให้ อ่า พูดผิด พี่วับพาปั่นด้วยนะจ๊ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะ โอ้ Fortune Gem แก้แค้นสำเร็จนะ เมื่อวานเจ๊งไปวันนี้ อย่างเร็วนะ คูณสิบจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆจ้า สวัสดีจ้า